ร้อยยี่สิบห้ารถ ทำมาครับรถแต่งอะไหล่เต็มนะฮะแบมโบ้ ชุดคลัตช์ ไมล์ดิจิตอล กันสะบัด คลัตช์มือนะครับตัวนี้ สีสวยนะครับ เครื่องแน่นๆเลย สนใจมาลองขับดูได้นะครับ กองเดิมมีนะครับหกกอง ดิสหน้าใหญ่ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ สนใจมาลองดูได้นะครับสวัสดีครับ